ขอสมศักดิ์ครับ เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายทหารตำรวจและตชดครับ วันนี้ ขออนุญาตถอดแมสกันแล้วกันนะครับเสียงหน่อยขออนุญาต ให้พวกเรา เป็นแนวทางในการปฏิบัติด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อย่างกรณีของเมื่อมีรถที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับ ที่มี ปัญหาในเรื่องของการผ่าน ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเรา แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะชี้แจงทางฝ่ายประชาชนสื่อมวลชน มีการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งนะครับ ผมต้องขอขอบคุณอย่างมาก ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็กำลังจะผ่านไปนะครับ มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับ เข้มข้นเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะฝ่ายครับ
จันทบุรีทั้งหมดแถวตรง ตรงหน้าวันยาตยกอก อึบ มือลง ตามระเบียบ
ก็เอามาถามเจ้าหน้าที่ครับ
ดีนะ
บางทีก็ พอทหารเขาก็จะทำตาม
เป็นยังไงบ้าง ไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมครับน่าจะมีบางช่วง ก็อย่างที่คุยกันไว้นะถ้าเกิดมันแถวมันติดยาว
ลักษณะที่ ในกายภาพเนี่ยก็จะมีความไม่เหมาะสมบางส่วนเพราะว่าเป็นรีกับสระแก้วนะครับ แต่หลังจากช่วงพ้น7วันอันตรายแล้วเนี่ยเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยเจ้าที่ตำรวจประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบหรือได้รับความเดือดร้อนจากการปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับก็เพื่อคัดกรองรถที่ต้องสงสัยหรือเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องนะครับพิจารณาปรับแก้เพื่อลดผลกระทบกับผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่ารถขนาดใหญ่ครับผม
ครับไม่ค่อยนะจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟัง
พอรถกระบะเนี่ยคือ
คุยสบายๆ
การบรรทุกเนี่ยมันจะทุกมากกว่าปกติ แต่บรรทุก3 ตันอย่างเงี้ย
overload
พอดีครับขึ้นเนินแต่นี้
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถ
อย่างรถใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าผมจะแปะอยู่แค่เนี้ยแปะอยู่แค่ตรงพ่วงเขาเนี่ยแล้วผมก็เปิดไฟผ่าหมากเลยแล้วพอเขาเปิดไฟ
ต่อ
ใช่ ปัญหาเยอะมาก
เราก็ต้องส่ง ไม่ เราพร้อมจะชี้แจงกันแล้วกันนะครับ แต่ไงเดี๋ยวภาพโดยรวมที่ คุยกันตำรวจก่อน
คนที่ไปร้องเรียนใน ครับผม แล้วมันจะเป็นประเด็น ตัว ก่อน คน เรียกว่า ในประเด็นแรกครับถ้าสามารถชี้แจงได้ครับผมว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างคืออาจจะไม่ได้บอกว่าชี้แจงประเด็นนี้ เพราะว่า ในกรอบการชี้แจงจาก ท่านรองผู้บัญชาการอันนั้นท่านอยู่แล้วแต่ว่า
การทำงานเนี่ยบูรณาการกันตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นการทำให้ถนนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการจราจรที่ มากนิดนึงอาจจะรถติดแต่
ก็ดีแล้วอยู่กับเราไปช่วยกันเนาะ
ก็พยายามติดตามที่สุดแล้วก็ยังเห็นดีด้วยที่
ครับ
สารวัตรนะคะเลือกที่จะมาแถลง ดีกว่าให้คนที่รู้จริงหรือไม่จริงมาตอบแทน
ใช่ ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้น
ครับผม
ใจนะครับในเรื่องของจุดตรวจเขาเกลือในเขตพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ จุดตรวจเขาเกลือเนี่ยปกติเนี่ยเป็นจุดตรวจถาวรหรือจุดตรวจความมั่นคงนะครับ ซึ่งมีเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ทหารจากสกนยและเจ้าที่ตำรวจตชดเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดตรวจความมั่นคงตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เนื่องจากพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ติดแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน อาจมีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติให้ตั้งจุดตรวจความมั่นคง ให้เจ้าที่บูรณาการกันตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 ในช่วง 7 วันอันตรายนี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้มีนโยบายในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร รถ ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และก็จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรโป่งน้ำร้อนพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อไม่ให้การตั้งด่านเนี่ยเป็นการซ้ำซ้อนกันนะครับ จึงกำหนดจุดตรวจถาวรของด่านเขาเกลือเนี่ยเป็นจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในจุดเดียวกัน ทีนี้ในการตั้งจุดตรวจตามระบบใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก่อนการตั้งจุดตรวจเนี่ยจะต้องมีการลงระบบหรือลงข้อมูลในระบบ TPCC Traffic Police Checking Point ตลอดก่อนที่จะตั้งด่านได้นะในการตั้งด่านเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนถูกต้อง ตามมาตรฐานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด ทั้งในเรื่องของกล้องวงจรปิด ทั้งในเรื่องสักขีพยานนะครับ แล้วก็เจ้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ควบคุมด่านป้ายเตือน กลวยต่างๆเนี่ยต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเราไม่มีความพร้อมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งด่านได้นะครับ ทีนี้ในการตั้งด่านเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มุ่งเน้นในเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของผลการจับกุม หลักการของการตั้งด่านนี้ก็คือจะต้องบีบช่องทางการเดินรถให้เหลือช่องทางที่น้อยที่สุดเพื่อที่จะคัดกรองรถ ที่ต้องสงสัยหรือรถที่มีเหตุอันควรที่จะกระทำผิดเนี่ยเพื่อมาตรวจเช็คนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้รถติดสะสมบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางเวลาที่มีการตั้งด่าน แต่เราก็ได้มุ่งเน้นว่าในช่วงที่มีการจราจรหนาแน่นเนี่ยเราก็จะผ่อนคลายให้มีการตรวจคัดกรองเนี่ยน้อยลง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในประเด็นถัดมาที่จะเรียนชี้แจงก็คือรถบรรทุกหนักหรือรถขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเนื่องจากว่า ก่อนถึงจุดตรวจเนี่ยเป็นจุดขึ้นเนินอาจทำให้รถเนี่ยชะลอตัวหรือเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตรับข้อมูลมาเพื่อที่จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาปรับปรุงแก้ไข บริเวณจุดตรวจอาจจะทำเป็นป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนรถบรรทุกใหญ่หรือผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยอย่าไปแซงรถหรือว่าอย่าไปเบียดรถในช่องทางเดินรถของรถบรรทุกใหญ่นะครับหรือการเปิดช่องทางพิเศษด้านซ้ายสำหรับรถที่บรรทุกขนาดบรรทุกหนักนะครับเพื่อที่จะรถเนี่ยไม่ต้องชะลอตัว รถจะได้ไม่ติดสะสมนะครับในประเด็นต่างๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทางสถานีตำรวจภูธรโป่งน้ำร้อนรวมทั้งกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเนี่ยยินดีรับฟังนะครับแล้วก็รับปัญหารับข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาประชุมพิจารณาแนวทางแก้ไขเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกเพื่อจะชี้แจงทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดให้เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจมากที่สุดครับผม ครับ